มีคางคกตัวหนึ่งนอนหมอบอยู่ใต้ต้นซุงนะก็มีเสือเดินผ่านมาเจอ เสือก็เลยถามว่าทำอะไรอยู่หรือคางคกคางคกก็เลยบอกว่าอากาศแบบนี้เลยออกกำลังกายมาแบกซุงเล่น ถ้าแน่จริงนี่กระโดดข้ามแม่น้ำแข่งกันไหม โอเคเลยเสือกับคางคกกระโดดข้ามแม่น้ำแข่งกัน พอเสือกระโดดปุ๊บ คางคกก็งับหางเสือเสือก็เหวี่ยงคางคกไปตกฝั่งนู้นพอเสือว่ายน้ำข้ามฝั่งไปเจอคางคกถึงก่อนแล้ว
อ้าว
แต่ไปตกบนโขดหิน
อ้าว
นอนเลือดเต็มปากไอ้เสือขึ้นมาเห็นคางคกก็ตกใจว่าเอ้าแกมาถึงเมื่อไหร่เนี่ย คางคกก็เลยตอบเสือไปว่านี่ฉันมานั่งกินแพะรอตั้ง2 ตัวแล้วแกเพิ่งมาเลยไอ้เสือ
โอ้
ยอดเลยพี่
พอเลือดคาปากเลือดคาปากแล้วไงต่อ
ยอดเลย เสือบอกแกเป็นคางคกแกมากินแพะได้ไง คางคกบอกอย่าว่าแต่แพะเลยเดี๋ยวจะเสือให้ดู ไอ้เสือตกใจวิ่งหนี หนีก็ไปเจอกับลิงไปเล่าให้ลิงฟังลิงบอกแกโดนคางคกหลอกนะเจ้าเสือ เดี๋ยวไปด้วยกันเสือบอกเดี๋ยวเหยียบมาหลอกฉันไปนะฉันกลัวก็เลยตกลงกันได้เอาหางมัดติดกันลิงก็นั่งมาบนหลังเสือ กลับมาที่คางคกคางคกก็ยังอยู่ที่เก่าเพราะจุกไปไหนไม่ได้ พอเห็นเสือกับลิงมาด้วยกันคางคกก็รู้เลยว่าลิงต้องบอกความจริงกับเสือคางคกก็เลยชิงทักซะก่อน
ทักว่าไง
ไอ้ลิงพ่อแกติดพนันฉันแพะ10 ตัวนี่หลอกเสือมาให้ฉันกินตัวเดียวเหรอ เสือก็หนีเลยตกใจพอหนีลิงหล่นดิ วิ่งหนีมันก็ลากลิงไปด้วยหัวลิงก็ฟาดกับต้นไม้ฟาดไปฟาดมา ฟาดจนหัวลิงหลุด พอเสือหนีไปไกลพอสมควรก็เลยหันมาดูตกใจเห็นลิงไม่มีหัวก็เลยอุทานนี่วิ่งไวขนาดนี้มันยังเอาหัวลิงไปกินได้